อันตรายของโรคเบาหวานไม่เพียงแต่นำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนต่างๆ เช่น ความพิการตาบอดโรคหัวใจ และหลอดเลือดเท่านั้น แต่ยังเป็นภาระทางจิตใจของผู้ป่วยอีกด้วย แล้ววิธีที่มีประสิทธิภาพสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานคืออะไร
เมื่อเร็วๆนี้ผู้ป่วยโรคเบาหวานกำลังพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าสทอคีซึ่งช่วยลดน้ำตาลในเลือดไม่ต้องใช้ยาแผนปัจจุบันหรือฉีดอินซูลินช่วยให้ผู้ป่วยกินดีอยู่ดีผิวสดใสอมชมพูค่ะ
ก็คือว่าจะเป็นตัวนี้ตัวยาเม็ดฟูซาโตจีค่ะ สาเหตุที่ขายดีเพราะการตอบรับจากลูกค้าหลังจากที่ใช้ หนึ่งถึงสอง เดือน เพราะว่ายาตัวนี้ทำมาจากเทคโนโลยีนาโนของญี่ปุ่น และมีสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีส่วนประกอบจากบอระเพ็ดผักเสียงดา แล้วก็พวกมาราคินกนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็คือว่าจะทำเป็นแบบเม็ดฟูมีรสชาติทานง่าย แล้วก็ใช้สะดวกสบายด้วยค่ะซาโตจีนะคะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นตรงที่ว่านอกจากช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้ว ยังสามารถฟื้นฟูตับอ่อนของเราให้ผลิตอินซูลินมาเผาผลาญน้ำตาล และทำให้น้ำตาลของเรากลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้ค่ะ เพียงใช้วันละ สอง เม็ดต่อครั้งนะคะ ก็คือว่าครั้งละ หนึ่ง เม็ดหลังอาหาร เพียงแค่ในน้ำ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรต่อครั้งค่ะ จะมีรสชาติทานง่าย แล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวยาเม็ดฟูมีรสชาติอร่อยค่ะ ถ้าหากละลายในน้ำเย็นนะคะ จะมีรสชาติอร่อย แล้วก็ทานง่ายขึ้นค่ะ
ป้าเนี่ยเป็นเบาหวานชนิดที่สองค่ะ เป็นมาสี่ปีแล้ว ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงมาก มันจะอยู่ที่ สิบห้าสิบหก จุด เพราะว่าเราต้องงดอาหารตั้งหลายอย่าง ป้าเนี่ยเหนื่อยใจเหนื่อยใจ กลัวว่าโรคเนี่ยจะตามไปตลอดชีวิต กลัวว่าถ้าเป็นหนักๆเนี่ยมันจะทรมานทั้งตัวเองและก็ครอบครัว ตั้งแต่กินซาโตชิเนี่ยน้ำตาลในเลือดของป้าเนี่ยกลับมาอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด จุด และก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะ
ป้าชื่อศรีนะ ปีนี้ก็อายุห้าสิบเอ็ดแล้ว บ้านอยู่นครนายกค่ะ อาชีพก็อยู่ในไร่ในสวนนี่แหละค่ะ ป้าน่ะเคยเป็นเบาหวาน เป็นแบบขั้นรุนแรงมาก ระดับน้ำตาลในเลือดนะ สูงถึง สองร้อยแปดสิบ เลยค่ะ เป็นตัวช่วยสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานโดยเฉพาะ เขามาในรูปแบบเม็ดฟูทานง่ายมากค่ะ ป้าเนี่ยไว้วางใจก็เลยสั่งมากินดู หลังจากกินไปได้ สาม สัปดาห์เท่านั้นแหละ น้ำตาลเนี่ยกลับมาเป็นปกติเลยค่ะ จาก สองร้อยแปดสิบ เหลือ หนึ่งร้อยห้า เองค่ะ
ป้าชื่อติ๋ว ปีนี้อายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว คุณหมอบอกว่าป้าเป็นเบาหวานชนิดที่สอง ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอช บี เอ หนึ่ง ซี อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลลิโมลต่อลิตร แต่พอลองกินมาหนึ่งเดือนแล้วป้าประหลาดใจมากเลยจ้ะ กระเพาะอาหารก็ไม่เจ็บหลังจากกินไปแค่สองสัปดาห์เอง ร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ไม่มีอาการชาที่มือที่เท้าแล้วนะ ปัสสาวะก็น้อยลงนอนหลับสบายขึ้น หลังจากหนึ่งเดือนระดับน้ำตาลในเลือดก็อยู่ที่ หกจุดห้า มิลลิโมลต่อลิตร สุขภาพแข็งแรงผิวสดใสไม่เจ็บปวดแล้วค่ะ ป้าน่ะมีความสุขมากกับผลลัพธ์ที่ได้ต้องขอบคุณซาโตชิค่ะ อาหารเสริมตัวนี้ดีมากเลยนะ น้ำตาลในเลือดของป้าไม่สูงขึ้นอีกแล้ว มันกลับมาอยู่ที่ระดับ ห้า จุดแปด ระดับเนี้ยคืออย่างที่ปลอดภัยแล้วล่ะ
เพื่อผลิตเม็ดฟูซาโตชิทางเราใช้เทคโนโลยีนาโนที่เป็นเอกสิทธิ์จากประเทศญี่ปุ่นเพื่อให้มั่นใจว่าคุณสมบัติทางยาของส่วนประกอบในซาโตชิยังคงอยู่ค่ะโมเลกุลขนาดนาโนช่วยดูดซึมได้ดีและสร้างเบตาเซลล์ในตับอ่อนให้ฟื้นตัวเร็วขึ้นช่วยกระตุ้นการผลิตอินซูลินส่งเสริมการเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงานช่วยลดน้ำตาลในเลือด ผลิตภัณฑ์เมื่อถึงลูกค้าแต่ละจุดต่างก็ผ่านกระบวนการเซ็นเซอร์ที่เข้มงวดที่สุดเพื่อให้มั่นใจในคุณภาพที่ดีที่สุดปลอดภัยสูงสุดและไม่มีส่วนประกอบที่เป็นอันตราย เม็ดฟูเบาหวานสทอคีเป็นการผสมผสานระหว่างความสำเร็จทางเทคโนโลยีใหม่กับสมุนไพรจากธรรมชาติอย่างสมบูรณ์ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงใดๆ ส่วนประกอบหลักมะระขี้นกสารสกัดจากอินทนินและวิตามิน พี พี บหนึ่ง บสอง และบสิบสอง
เพียงวันละสองเม็ดวันละสองเม็ดเท่านั้นใครที่กำลังเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งชนิดที่สองหรือว่าเป็นเบาหวานมานานพวกเราช่วยได้โทรหาเบอร์สายด่วนของเราตอนนี้
ผมชื่อเรครับ อายุ หกสิบสาม ปี เป็นเบาหวานชนิดที่สองมา แปดเก้า ปีแล้วล่ะ หลังจากได้ลองกิน หนึ่ง สัปดาห์ อาการน้ำหนักลดลงแบบผิดปกติของผม ก็ไม่มีอีกแล้ว กินดีอยู่ดี ผมก็มีความสุขมากๆเลยครับ หลังจากกินไปหนึ่งเดือน ลุงก็ไม่ผอมแห้งเหมือนเมื่อก่อน ทุกคนรู้ไหมว่า น้ำตาลในเลือดลดลง สิบสี่จุดสาม เป็น แปดจุดศูนย์ แล้วครับ ดีใจมากๆเลย ขอบคุณเม็ดฟู่ซาโตชิ ที่ช่วยให้ผมหายจากเบาหวาน แนะนำเลยครับ ใครที่เป็นเบาหวานน้ำหนักลดลงผิดปกติ นอนไม่หลับ ให้รีบสั่งซาโตชิตัวนี้มากินเลยครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา